เมืองเซียนพุทธเกษตร
ดอกบัวพันปีบานแล้ว คงถึงคราวที่ต้องมีเซียนลงไปจุติยังโลกมนุษย์ เอี้ยงซุย เจ้าอยากช่วยมนุษย์ แต่ตบะเซียน500 ปีอาจสลายไป ต้องบำเพ็ญเพียรใหม่ เจ้ายอมหรือ
พลังยุทธเซียน500 ปีของข้าบำเพ็ญมาเพื่อช่วยเหลือผู้ทุกข์ยากข้ายอมให้โลกตกอยู่ในความทุกข์เช่นนี้มิได้ ให้ข้าไปเถิด
นี่คงเป็นชะตากรรมของเจ้า งั้นก็ไปเถอะ
อาจีช่วยเปิดภพมนุษย์ให้ข้าทีข้าต้องไปทำภารกิจ
นี่เจ้าจะไปยุ่งกับภพมนุษย์ทำไม ไม่กลัวกฎแห่งกรรมเล่นงานเหรอ
ภพมนุษย์กำลังเจอเคราะห์ครั้งใหญ่ ยังไงข้าก็ต้องไปช่วย
โอเค งั้นข้าเปิดประตูให้ก็ได้ เจ้ารีบไป รีบมาละข้าจะรอเล่นกับเจ้า เอาขนมในโลกมนุษย์มาฝากข้าด้วยนะ
เจ้าคงรอนานหน่อยครั้งนี้แล้วข้าจะรีบกลับมานะ
เมืองลั่วหยาง ปี 613 รัชสมัยของพระเจ้าหยางตี้
นี่ท่านลุงวันนี้ท่านจะเล่าเรื่องอะไรให้เราฟังเหรอครับ
นี่เจ้าหนู เจ้ารู้ไหมว่าที่เราอยู่กันสงบสุขทุกวันนี้เพราะวีรบุรุษคนหนึ่ง
คนไหนเหรอท่านลุง วันนี้ท่านต้องเล่าให้พวกเราฟังด้วยนะ
โฮ่โฮ่แน่นอน เมื่อ15 ปีที่แล้ว มีฮ่องเต้ทรราชคนหนึ่ง มันต้องการเสพสุข มันสร้างราชวังใหญ่โต เพื่ออยู่กับนางสนมของมันน่ะสิ ทุกเดือนมันจะส่งทหารมารีดเก็บภาษีจากชาวบ้าน และเกณฑ์คนไปสร้างราชวังหลายพันคน ชาวบ้านต่างเดือดร้อนต้องจ่ายภาษีให้มันครึ่งหนึ่งทุกเดือน ผู้คนต่างเป็นทุกข์กันทั่วหน้า เจ้ารู้ไหม
โห ชาวบ้านคงเซ็งกันแย่เลย แล้วยังไงต่อครับ ท่านลุง
ฮ่าฮ่านี่แหละเป็นจุดเริ่มต้นของวีรบุรุษพิสดารอ้าวเคียงซุย หลังจากที่เก็บภาษีและเกณฑ์คนอยู่หลายปี ชาวบ้านก็ไม่พอใจ ลุกฮือขึ้นต่อต้านทหาร แต่ก็ไม่มีใครสู้ได้ คืนหนึ่ง ฟ้าผ่าเสียงดังไปทั่วเมือง บุรุษชุดเขียวผู้หนึ่งเหาะลงมาจากฟ้า ว่ากันว่าเขามาพร้อมกับพลังแสงสีเขียวที่นิ้วของเขา
โหท่านลุงท่านก็เวอร์ไปนะ
นี่เจ้าหนู เจ้าเพิ่งเกิดจะไปรู้อะไร ตอนนั้นก็ไม่มีใครคิดหรอกว่าจะมีคนที่มีพลังขนาดนั้น ว่ากันว่าทหารในวังหลายร้อยคนก็จัดการเขาไม่ได้ ตอนนั้นชาวบ้านเห็นแสงสีเขียวส่องสว่างไปทั่ว ทหารที่รอดตายเล่าว่าเขายิงพลังดัชนีแสงไปที่ใดตรงนั้นก็ระเบิดทันที ตอนนั้นลุงจำได้ว่าเสียงระเบิดดังอยู่หลายชั่วยาม ในที่สุดเขาก็เข้าไปถึงพระราชวังชั้นใน แม่ทัพเอกของฮ่องเต้สั่งทหารนับร้อยยิงธนูใส่เขา แต่ธนูก็ไม่สามารถฝ่าปราณพลังอันแข็งแกร่งของเขาได้ ทหารเล่าว่าเขาปล่อยพลังปราณงูยักษ์เหลืองสีเขียวโจมตีไปทั่ว จนทุกคนต่างหวาดกลัว พลังงูยักษ์จู่โจมฉกกัดจนทุกคนขยับตัวไม่ได้ บางคนกลัวสุดขีดก็วิ่งหนีแตกกระเจิงกันไป การต่อสู้ผ่านไปครู่หนึ่ง ทหารหลายคนก็หยุดนิ่งไม่กล้าแม้จะขยับตัว ราวกับว่าเผชิญกับเทพเซียน ไม่มีใครคิดกล้าต่อกร สุดท้ายเขาก็สามารถบุกเข้าไปยังท้องพระโรงของฮ่องเต้ทรราช เขายืนต่อหน้าฮ่องเต้ ชี้พลังดัชนีไปที่คอของฮ่องเต้ แล้วพูดว่า
ถ้าเจ้าไม่อยากตายจงเลิกรีดเก็บภาษีชาวบ้าน ข้าจะไว้ชีวิตเจ้า
เออ ข้ายอมแล้ว ท่านไว้ชีวิตข้าด้วย
ตอนนั้นไม่มีใครในท้องพระโรงกล้าขยับ เพราะกลัวดัชนีของเขา
จำไว้ว่าชีวิตเจ้าเป็นของข้า ถ้าเจ้าทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนข้าจะกลับมาอีก ข้าชื่ออ้าวเอี้ยงซุย อีก15 ปี ข้าจะกลับมาดูว่าเจ้าดูแลชาวบ้านดีหรือไม่
แล้วเขาก็เหาะออกจากวังหายไปอย่างรวดเร็ว
เฮอตบะ500 ปีสูญสิ้นหมด ข้าต้องกลับไปบำเพ็ญในภพมนุษย์ใหม่หรือนี่
15 ปีผ่านมาฮ่องเต้ทรราชไม่กล้าเก็บภาษีชาวบ้าน แต่ก็ได้แอบส่งจอมยุทธตามล่าเขา แต่คนที่ส่งไปนั้นก็หายไป ไม่มีใครกลับมาได้
ท่านลุงแล้วท่านรู้หรือเปล่าว่าวีรบุรุษผู้นั้นอยู่ที่ไหน
โอ้โอ้ใครจะไปรู้ละเจ้าหนู ข้าก็แค่ลุงแก่ๆคนหนึ่ง
15 ปีหลังจากที่เอ้าเอี้ยงซือบุกวังหลวง
นี่ก็ครบ15 ปีแล้ว พวกเจ้ายังไม่เจอตัวมันอีกหรือนี่ ทุกวันนี้ข้าต้องเอาใจชาวบ้าน ภาษีก็เก็บน้อยลง พวกเจ้าจะไม่ให้ข้าเสพสุขบ้างหรือไง ถ้ามันปรากฏตัวมาละจะมีใครไปสู้กับมันบ้าง พวกเจ้าลองว่ามาสิ อำมาตย์หลี่ท่านมีความเห็นอย่างไร
เรียนฝ่าบาท 15 ปีมานี้ทหารของเราหาทั่วแผ่นดินแต่ก็ไม่เห็นมีใครพบเบาะแสเลย ข้าว่าเขาอาจจะตายไปแล้วก็ได้
ถ้าเป็นแบบที่เจ้าพูดก็ดีนะสิ ข้ากลัวว่ามันจะปรากฏตัวแบบวันนั้นอีก ใครจะกล้ารับประกันว่ามันจะไม่มา
ท่านจะเอาชีวิตของฮ่องเต้มาล้อเล่นไม่ได้นะ
พระองค์อย่าทรงกริ้วเลย ข้าได้วางกำลังให้ยอดฝีมือคุ้มกันภายนอกราชวังไว้หมดแล้ว ต่อให้มันปรากฏตัวก็จะเจอยอดฝีมือดี500คนรุม คนเดียวไม่มีทางสู้ยอดฝีมือ500คนของเราได้พะยะค่ะ
ท่านอย่ามั่นใจไป ดัชนีของมันยิงได้รวดเร็วปานสายฟ้า พลังปราณงูยักษ์ของมันก็แข็งแกร่ง ข้าว่ายอดฝีมือ500คนจะเอาชีวิตมาทิ้งเปล่านะสิ
พวกท่านไม่ต้องเถียงกัน ข้าคนเดียวก็จัดการมันได้แล้วล่ะ ขอขอบคุณเสียงจาก บอโนย Voice ใช้โค้ด จอร์คูมาติ จะได้แต้มเพิ่ม 20% นะครับ สามารถสนับสนุนหนังดีๆจากช่องโกวเลี้ยงได้ที่บัญชีด้านล่าง ขอบคุณแฟนคลับและผู้ติดตามทุกท่านครับ